สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบผมต้นน้ำนะครับ ในงานคอสเพย์ครับผมรอบนี้ผมเพิ่งเคยแบบ มาดูงานคอสเพย์ครั้งแรกคือจริงๆอ่ะไม่ได้กะมางานคอสเพย์หรอกแต่ว่า ตอนแรกอ่ะกะจะมาดูเพื่อนแข่งการ์ดเพราะว่าเพื่อนแข่งการ์ดที่ตรงนี้นะฮะแล้วเขาดันมีจัดงานคอสเพย์พอดีแล้วพูดเลยว่านี่คือเป็นงานคอสเพย์ครั้งแรกที่ผมมาดูเลยนะ ไม่เคยดูเลย เป็นบรรยากาศที่ผมรู้สึกว่าใครแบบ เหมือนถ้าใครอยากศึกษาในการคอสเพย์หรืออะไรเงี้ยมางานพวกเนี้ยคือดีมากเลยนะ ผมแนะนำเลยคือมีของขายเยอะแยะเลยแล้วแถมแบบ มีคนคอสเพย์เยอะมากเห็นปะ นี่คือแค่บรรยากาศงานก็คือน่าสนุกแล้ว แต่ว่าไม่สามารถถ่ายติดหน้าใครขนาดนั้นได้นะฮะ เดี๋ยวแบบมีปัญหา ก็เอาประมาณนึงแล้วกันประมาณนึงนี่ คืองานคือโอ้โหของขายเยอะมากนะฮะ มีทั้งของอันนี้ คือเอาจริงๆผมได้แผ่นรองเมาส์จากไองานนี้มาเหมือนกันนะ เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในสักหลาย ๆ คลิป คือนี่คือบรรยากาศที่แบบ อันนี้ผมพากย์เสียงเอานะ เพราะว่าเสียงข้างในมันเยอะมากนะฮะ ต้องมาพากย์เสียงข้างนอกเอา นี่คือเหมือนเขาประกวด เป็นกิจกรรมประกวดนะฮะ ได้ของรางวัลด้วยนะ ตรงเวทีตรงนั้น และที่สำคัญตรงนี้ครับผมมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ นั่นคืองานแข่งการ์ดครับผม เป็น ของร้าน Level Up นะ ไม่เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะ แต่ว่าเพื่อนผมมันดันมาแข่งร้านนี้นะครับ แล้วก็นั่นแหละ ร้านนี้ก็ค่อนข้างดังนะ มีของขายเกี่ยวกับพวก card games เยอะทั้ง sleeve ทั้ง playmat นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างเนี่ย เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แล้วก็ผมพูดเลยว่าถ้าใครมีโอกาสเนี่ยผมขอชักชวนและแนะนำนะครับว่าให้มาเล่นการ์ดนะ มันสนุกแล้วก็ได้บรรยากาศได้เพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศของงานแข่งนี้นะครับผม นี่ตรงนี้คือเคร่งเครียดนี่คือเพื่อนผมนะนี่คือบรรยากาศถ่ายตอนเพื่อนตัวเองแข่งเลย นะ ก็ถ้าใครชอบ คลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะ เราจะมีคลิปดีๆลงแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ อาจจะต้องไปแล้วนะบ๊ายบาย วันนี้มาถ่ายบรรยากาศ